ครับ ไดโนเสาร์เราทุกตัวครับผมที่อยู่ที่นี่เราก็ออกแบบเสมือนจริงครับผมตามสเกลที่มีการค้นพบไดโนเสาร์ครับผมขนาดของมันก็เสมือนจริงทั้งหมดเลยครับผมที่อยู่ที่นี่ครับผม
ถ้าฝนบ่ตกก็พอถ่ายอยู่
ทางด้านขวามือด้านบนนี้จะเป็นศาลาสีเมืองนะครับผม อันนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะอยู่สามองค์ด้วยกันครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสำเร็จและหลวงพ่อเจริญด้านนี้ก็จะเป็นสวนฝรั่งเศสหนึ่งครับผม สวนฝรั่งเศสนี้เราได้จำลองมาจากพระราชวังครับแวร์ซายน์ เจดีย์ด้านในนี้ก็จะเป็นเจดีย์พระธาตุนะครับผมที่เราได้จำลองมาจากสถานที่สำคัญแต่ละจังหวัดครับ เราก็นำมาตั้งไว้ด้านในนี้เพื่อได้ส่งความเป็นไทยนั่นเองครับผม
นะแม่เลยกินเลย บาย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 เลยลูกบายบายเลยค่ะบายบายเลยค่ะพี่ฟิวบายบายเลยค่ะ บายบาย บาย จุ๊บ จุ๊บด้วยค่ะ
นะฮะด้านบนสามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปกันได้ครับผมก็จะเป็นจุดมุมสูงครับที่อยู่ด้านบน เวลาถ่ายภาพลงมาก็จะเห็นเป็นลายเส้นสวนฝรั่งเศสครับใครที่มีเวลาเนี่ยก็เดินขึ้นไปถ่ายรูปกันได้เลยนะครับป้ายหนึ่งในสิบพระสวนสวยที่สุดในโลกครับ อันนี้จะมีเว็บไซต์ชื่อดังครับ ยี่สิบหก เว็บไซต์ทั่วโลกโหวตให้เราติดหนึ่งในสิบพระสวนที่สวยที่สุดในโลกนะครับผมวันนี้ ด้านขวามือด้านนี้ก็จะเป็นสวนปาล์มโลกนะครับผมมีพันปาล์มเยอะที่สุดในโลกเดี๋ยวบอนะ ด้านขวามือด้านติดเมล็ดที่อยู่ในกรงนี่ฮะด้านขวามือก็มีครับเออด้านซ้ายมือนะฮะสามสิบปีติดเมล็ดเจ็ดปีเมล็ดสุกแล้วรออีกเจ็ดปีเมล็ดถึงจะสุกครับผม ประมาณสามสิบเจ็ดปีแล้วกว่าจะได้ทานนะฮะครั้งหนึ่งมะพร้าวทะเลนำเข้ามาจากหมู่เกาะซีเชลครับ ธรรมดาครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อสุขใจอายุร้อยกว่าปีเห็นไหมครับผมสุขใจจนต้นเต้นเลยนะครับผม
บาย จุ๊บอีกแล้วค่ะ จุ๊บ
ด้านหน้านะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสวนลิ้นแม่ยายนะครับผมนะฮะก็จะเป็นลิ้นมังกรหรือว่าหางช้างนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีหนึ่งช่องต่อหนึ่งชนิดนะครับผม จะเป็นลิ้นมังกรอะไรพวกนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสวนบอนไซนะฮะเต่าพวกนี้ก็จะเป็นเต่ากาลาปากอสนะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความอายุยืนนั่นเองครับ อันนี้ชนิดนะครับผมอันนี้ นาคเก้าเสียนครับอันนี้เราได้ทำพิธีนะฮะบวงสรวงเบิกเนตรแล้วนะก็มากราบไหว้สักการะกันได้หรือว่าจะเดินมาถ่ายรูปกันก็ได้ครับ อันนี้ก็จะทำพระพิฆเนศนะครับผมยาวสิบสูงสิบสี่เมตรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคิงคองนะครับผม ก็อดซิลล่าปะทะคองนะครับผมเดี๋ยวผมฉายไปเองนะครับผม อันนี้เราก็ปั้นเสร็จก่อนฉายไปแค่ไม่กี่วันเองนะฮะใครอยากเดินมาถ่ายรูปเดินมาถ่ายรูปกันได้นะฮะอันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม นะฮะน้องก็ยังใหม่อยู่นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้ให้ทุกท่านลง
ไปบ่
นะครับผม
ไปพญานาคบ่
นะก็ตรวจสอบสิ